ชุดฝึกอบรม เรื่อง ส่วนประกอบ และระบบส่งกำลัง ของเครื่องเจียระไน วิชาเทคนิคการฝึกอบรม
ความเป็นมา และความสำคัญ เครื่องเจียระไน Grinding Machine เป็นเครื่องจักรกล ที่ใช้สำหรับขัดเจียน หรือแต่งผิวของวัสดุแข็งโดยเฉพาะโลหะ เพื่อให้ได้ขนาดความเรียบ และความแม่นยำที่สูงกว่ากระบวนการตัดเฉือนทั่วไป เช่นกลึงกัด หรือสายความสำคัญของเครื่องเจียระไนคือการผลิตชิ้นงานที่ต้องการความละเอียด เช่นชิ้นส่วนเครื่องจักรแม่พิมพ์ หรือชิ้นส่วนที่ต้องการความทนทานสูง
ประวัติและพัฒนาการ เครื่องเจียระไนถูกพัฒนามาตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเริ่มจากการใช้หินธรรมชาติในการลับคมเครื่องมือต่อมามีการพัฒนาให้สามารถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และในปัจจุบันพัฒนามาเป็นเครื่อง CNC Grinding ที่สามารถควบคุมการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้ได้ความละเอียดสูงและผลิตงานซับซ้อนได้
ประเภทของเครื่องเจียระไน เครื่องเจียระไน ตั้งโต๊ะ Bench Grinder เครื่องเจียระไน ตั้งพื้น Floor Grinder เครื่องเจียระไนกลม Cylindrical Grinding Machine เครื่องเจียระไนราบ Surface Grinding Machine
เครื่องเจียระไนตั้งโต๊ะ เครื่องเจียระไนตั้งโต๊ะคือเครื่องมือช่างไฟฟ้าที่ออกแบบมาเพื่อยึดกับโต๊ะทำงานใช้สำหรับลับคมเครื่องมือตัดต่างๆ เช่นดอกสอว่านมีดสิ่วและขัดแต่งชิ้นงานทั่วไปตัวเครื่องมีมอเตอร์ขับเคลื่อนแกนเพลาที่มีหินเจียนติดตั้งอยู่สองข้าง ซึ่งสามารถเลือกใช้หินเจียนได้ทั้งชนิดละเอียดและหยาบมาพร้อมอุปกรณ์เสริมเช่นฐานรองและกระจกป้องกันเศษ การใช้งานหลัก การลับคม ลับคมเครื่องมือต่างๆ เช่นดอกสอว่านมีดเคียวสิ่ว การขัดแต่ง ขัดแต่งผิวงานให้เรียบเนียนหรือขัดวัสดุจำพวกโลหะ ไม้และพลาสติก การลบคม ลบคมขอบชิ้นงานที่เกิดจากการตัดหรือการขึ้นรูป จุดเด่น ความมั่นคง การยึดติดกับโต๊ะทำให้เครื่องมีความมั่นคงขณะทำงาน การใช้งานสะดวก ช่วยให้มองเห็นชิ้นงานได้ชัดเจนและทำงานได้อย่างถนัด ความแข็งแรงทนทาน มีอายุการใช้งานยาวนานเหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรม
เครื่องเจียระไนตั้งพื้น เครื่องเจียระไนตั้งพื้นใช้สำหรับขัดและเจียระไนพื้นผิวชิ้นงานโลหะให้เรียบและได้ขนาดที่แม่นยำ โดยมักใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการผลิตชิ้นส่วนโลหะและยานยนต์วิธีใช้งานคือวางชิ้นงานบนโต๊ะงานแล้ว ตั้งค่าการเจียระไนให้เหมาะสมกับวัสดุและขนาดที่ต้องการโดยอาจใช้โต๊ะงานที่เคลื่อนที่ได้หรือหัวเจียรที่เคลื่อนที่ได้เพื่อให้ได้ผิวงานที่เรียบเนียนและเที่ยงตรง จุดเด่น ความมั่นคงแข็งแรงเนื่องจากมีฐานยึดติดกับพื้นทำให้มีความมั่นคงสูงกว่าเครื่องเจียระไนแบบตั้งโต๊ะอีก ทั้งยังมีขนาดใหญ่ ซึ่งรองรับการเจียระไนชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ได้ดีกว่า และบางรุ่นมีระบบควบคุมอัตโนมัติที่ทันสมัยช่วยให้การใช้งานง่ายสะดวก และแม่นยำสูง
เครื่องเจียระไนกลม เครื่องเจียระไนกลมมีหลักการทำงานโดยใช้มอเตอร์กำลังสูงหมุนล้อหินเจียระไนให้มีความเร็วรอบสูงมากเพื่อขัดเนื้อวัสดุออกจากชิ้นงานทรงกระบอกทีละน้อยทำให้ผิวของชิ้นงานมีความเรียบเนียนตามต้องการโดยชิ้นงานจะถูกป้อนเข้าหาล้อหินที่กำลังหมุนอย่างต่อเนื่องและการตัดเฉือนจะเกิดขึ้นจากเม็ดสารขัดสีขนาดเล็กจำนวนมากที่อยู่บนหน้าหิน จุดเด่น ความแม่นยำสูงในการเจียระไนชิ้นงานทรงกระบอกทั้งด้านนอกและด้านในความแข็งแรงทนทานสำหรับการใช้งานต่อเนื่องเจียระไนวัสดุและชิ้นงานได้หลากหลายประเภทการใช้งานที่ง่ายและสะดวกทั้งแบบแมนนวลและระบบอัตโนมัติ CNC และมีประสิทธิภาพที่สูงด้วยเทคโนโลยีการควบคุมที่ทันสมัยเช่นการเชื่อมต่อหุ่นยนต์
เครื่องเจียระไนราบ เครื่องเจียระไนราบทำงานโดยการหมุนของล้อหินเจียระไนที่ใช้ขัดผิวของชิ้นงานที่ถูกยึดไว้บนโต๊ะงานเพื่อลดขนาดและปรับปรุงพื้นผิวให้เรียบเนียนตามที่ต้องการโดยใช้ล้อหินทั้งแบบหยาบสำหรับงานขั้นต้นและแบบละเอียดสำหรับงานขั้นสุดท้ายการควบคุมการเคลื่อนที่ของโต๊ะงานและหัวเจียระไนจะช่วยให้ได้ความแม่นยำสูง จุดเด่น ความแม่นยำสูงสามารถสร้างผิวงานที่เรียบเนียนและได้ความละเอียดระดับไมครอน การใช้งานได้หลากหลายกับวัสดุหลายประเภทเช่นเหล็กสแตนเลส อลูมิเนียม และสามารถตั้งค่าควบคุมได้ทั้งแบบอัตโนมัติ และแบบกำหนดเองนอกจากนี้ยังมีโครงสร้างแข็งแรงทนทาน ช่วยลดการสั่นสะเทือน และเพิ่มความแม่นยำระบบหล่อเย็นและกำจัดฝุ่นที่ดีเยี่ยม และมีตัวเลือกหลากหลายทั้งแบบแมนนวล SEMI Auto และ CNC เพื่อตอบโจทย์งานที่แตกต่างกัน
ส่วนประกอบของเครื่องเจียระไน สวิตช์เครื่องเปิดปิด ฝาครอบล้อหิน แท่นรองรับงาน ฐานเครื่อง แผ่นกระจกนิรภัย ล้อหินเจียระไน มอเตอร์ ถังน้ำหล่อเย็น
ระบบส่งกำลังของเครื่องเจียระไน ระบบส่งกำลังหลักของเครื่องเจียระไนประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าทำหน้าที่เป็นต้นกำลังขับเคลื่อนล้อหินเจียระไนให้หมุน โดยกำลังจากมอเตอร์จะถูกส่งผ่านเพลา เพื่อหมุนล้อหินเจียระไนที่ติดตั้งอยู่ปลายทั้งสองข้าง ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ในการเจีย ชิ้นงานให้เรียบ ส่วนประกอบหลักในระบบส่งกำลัง มอเตอร์เป็นหัวใจหลักของระบบทำหน้าที่สร้างพลังงานกลเพื่อขับล้อหินเจียระไนให้หมุนมักใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับแรงดัน 220 โวลต์ หรือ 380 โวลต์ เพลาเป็นแกนกลางที่ต่อตรงจากมอเตอร์ทำหน้าที่เป็นจุดยึดและถ่ายทอดการหมุนของมอเตอร์ไปยังล้อหินเจียระไน ล้อหินเจียระไนเป็นส่วนประกอบที่รับแรงหมุนจากมอเตอร์ และเป็นส่วนที่สัมผัสกับชิ้นงานเพื่อทำการเจียรมีลักษณะเป็นวงล้อที่ทำจากวัสดุแข็งเช่นเม็ดขัดอลูมิเนียมออกไซด์หรือซิลิคอนคาร์ไบด์
หลักการทำงาน 1. เมื่อมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานจะสร้างพลังงานหมุน 2. พลังงานหมุนจากมอเตอร์จะถูกถ่ายทอดไปยังเพลา spindle 3. เพลาจะหมุนล้อหินเจียระไนที่ติดตั้งอยู่ 4. ล้อหินเจียระไนที่หมุนด้วยความเร็วรอบสูงจะตัดเฉือนเนื้อวัสดุของชิ้นงานที่นำมาวางสัมผัสเพื่อปรับรูปทรงเพิ่มความเรียบเนียนหรือลับคมให้ชิ้นงานตามที่ต้องการ
ขั้นตอนการใช้งานเครื่องเจียระไน การเตรียมตัวก่อนใช้งาน 1. สวมอุปกรณ์ป้องกัน สวมแว่นตานิรภัยที่อุดหูและเครื่องแต่งกายที่รัดกุม 2. ตรวจสภาพเครื่อง ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องใบหินเจียระไนต้องไม่มีรอยร้าว 3. ทดสอบการหมุน เปิดเครื่องทดสอบการหมุนของใบเจียนประมาณ 1 นาทียืนในตำแหน่งที่ใบหินไม่แตกใส่ และต้องแน่ใจว่าหินเจียนวิ่งนิ่ง 4. เตรียมชิ้นงาน ตรวจสอบว่าจับชิ้นงานแน่นหนาด้วยคีมจับหากเป็นงานขนาดเล็ก
ก่อนการลงเจียระไนทุกครั้งควรสวมอุปกรณ์นิรภัย เช่น แว่นตานิรภัย ปุ่มเปิดปิด ปุ่มสีเขียวคือปุ่มเปิด ปุ่มสีแดงคือปุ่มปิด ถ้าทำการปิดแล้ว เครื่องจะเกิดการสั่นเล็กน้อย หรือไม่สั่นเลย
มีสองหินหินมีสองตัวก็คือมีหินหยาบตัวนี้ครับ ตัวนี้คือหินหยาบและนี่คือหินละเอียด เวลาขึ้นลูกเราจะขึ้นด้วยหินหยาบก่อน แล้วค่อยๆมาเก็บด้วยหินละเอียด ส่วนใหญ่พวกนี้ขึ้นเกี่ยวกับเครื่องเจียระไนก็จะเป็นพวกมีดคลึงดอกสว่าน แต่ถ้ากลัวสะเก็ดไฟก็ ไม่
การเตรียมตัวระหว่างการใช้งาน 1. จับเครื่องให้มั่นคง ใช้มือทั้งสองข้างจับเครื่องเจียนให้มั่นคง 2. แตะใบเจียนกับชิ้นงาน เมื่อใบเจียนหมุนนิ่งแล้วค่อยแตะลงบนชิ้นงาน 3. รักษาแรงกด หลีกเลี่ยงการใช้แรงกดที่มากเกินไปปล่อยให้ใบเจียนทำงานตามรอบปกติของมัน 4. ทิศทางการเจียน ให้สะเก็ดและเศษวัสดุพุ่งออกจากตัวผู้ใช้งานเสมอ 5. หล่อเย็น ในงานที่สร้างความร้อนสูงควรจุ่มชิ้นงานในน้ำหล่อเย็นบ่อยๆ เพื่อลดความร้อนและรักษาความเที่ยงตรงของขนาดชิ้นงาน
มีสองหินหินมีสองตัวก็คือมีหินหยาบตัวนี้ครับตัวนี้คือหินหยาบและนี่คือหินละเอียด เวลาขึ้นรูปเราจะขึ้นด้วยหินหยาบก่อน แล้วค่อยๆมาเก็บด้วยหินละเอียด ส่วนใหญ่พวกนี้ขึ้นเกี่ยวกับเครื่องเจียระไนก็จะเป็นพวกมีดคลึงดอกสว่าน
การบำรุงรักษา ควรเน้นทำความสะอาดโดยการเป่าลมหรือปัดฝุ่นออกจากเครื่องอย่างสม่ำเสมอหลังใช้งาน ตรวจเช็คการหล่อลื่นลูกปืนของมอเตอร์ด้วยการใส่น้ำยาหล่อลื่น การตรวจสอบสภาพอะไหล่เช่นสายไฟหินเจียระไนรวมถึงการตรวจสอบความแน่นของชิ้นส่วนต่างๆ การจัดเก็บควรเก็บไว้ในที่แห้งเพื่อยืดอายุการใช้งานและรักษาประสิทธิภาพของเครื่อง ปัญหาที่พบบ่อย หินเจียระไนแตกหักเกิดจากการติดตั้งไม่ถูกต้อง ผิวงานไม่เรียบหินเจียระไนไม่สมดุล เครื่องสั่นระบบส่งกำลังหรือโครงเครื่องมีปัญหา จัดทำโดย นางสาวหัสยาชัยปัญญา นางสาวกัญญารัตน์สิงหะ นายจิรายุแก้วสง่า นาย Nadtasit Nin สคู นายภัทรพงษ์เพียรพยุเขต นางสาววจินัฐถาหอมดาวเรือง